สวัสดีทุกคนนะครับอยู่นั่นกับผมเองนะครับใน แมปที่มีชื่อว่า Night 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 อะไรวะลืมละ Night Light Night Light นะครับซึ่งผมเนี่ยเฮ้ยมึงมึงมึงคนมาเล่นกับกูปะกูคนเหรอเอามึงเอาเฮียนี่อ๋ออ๋ออะไรของมัน เฮ้ยเข้าด้วยได้ปะ เฮ้ยเข้าด้วยดิเฮ้ยเล่นด้วยดิเพื่อนเออกูเจอแล้ว เฮ้ยเข้าดิ เข้าดิไอ้ฟ้า เออไอ้ฟ้า กูจะเจอห้องไอ้เหี้ย ชอบจริงๆแบบสยองขวัญ เล่นยังไงก่อนเล่นยังไงก่อน เฮ้ยกูเล่นไม่เป็นเฮีย กูไม่เคยเล่นเพื่อน น่ากลัวใช้ย่อยไอ้ เสียงเคาะเสียงเคาะ กูหลบเลย กูหลบเลยกูหลบเลยเฮ้ย เนียนแต่กูออกไม่ได้ <laughs> เนียนแต่กูออกไม่ได้ เสียงดังเหลือเกิน แอบ แอบรัวๆแอบรัวๆ เฮ้ยเพื่อน <laughs> เฮียมึงเข้ามา มึงเจอผีเหรอ มึงเจอผีเหรอ เอออันนี้ เพลงเหี้ยอะไร เฮ้ยเพื่อน ห้องใต้ดินนะเพื่อน เฮ้ยเหี้ย
อาจารย์ตัวเอง
ว้าวฟัน กูเดือดฟันเหรอ ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้ว เหี้ยอะไรวะ บางอย่างอยู่แถว ไปกับเพื่อนดีกว่าไอ้เหี้ยกูไปกับเพื่อนดีกว่า เฮ้ยเหี้ย เสียงอะไรวะ เสียงอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เพื่อนประตูตรงนั้นอ่ะมีตัวอะไรไม่รู้ เหี้ยอะไรวะ เพื่อนมัน ผี นี่เจอแล้ว เพื่อน เพื่อน เออ <laughs> ใครวะ ตาย นี่มันตายไวจัง เฮ้ยเหี้ยกูตกใจหมด ปิดก่อนเลยอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เพื่อนใครเนี่ยไอ้สัตว์ หาไม่เจอเลยอ่ะเพื่อน เนี่ยเพื่อน โอ้โหผีโง่จัดอ่ะ
หายตัว
เอ้า เหี้ยอะไรวะ
หายตัว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว เอ้ยเหี้ยเดี๋ยว ไล่ล่าทีละคนเลย ไฟแช็กไฟแช็ก ไฟแช็กไฟแช็ก ไฟแช็กอยู่ไหน ไปมืดๆไม่ได้กูไม่มีความอดทน ปิดเลยปิดเลย ปิดเลยหนีเลยปิดเลย โอ้ โดนแดกไอ้เหี้ย ช่วยตัวเองแม่งเลยช่วยตัวเองก็ได้ ไม่มีเม็ดคิดไอ้ฟัดเดี๋ยวตายแล้ว ฟื้นคืนชีพยี่สิบห้า Robux เฮ้ยกูใช้เงินแต่งตัวหมดแล้ว คลิปคั่นเวลาแล้วกันนะที่วันนี้อยู่กับผมเองครับ ร้อยห้าสิบเซนเกมมิ่งอันนี้เป็น map Night Shift นะครับ ที่โด่งดังนะครับผมกูเล่นคนเดียวได้ไหมเอ้าเดี๋ยว ถ้ามันมากันสองคนนี้ ยังไงเนี่ย กูต้องเล่นยังไงถ้ามันมากันสองคนเนี่ย ว้าวเดย์หนึ่ง ก่อนอื่นลดเสียงก่อนครับผมผมไม่ไหวแล้ว เฮียเดี๋ยวเสียงเกมในคลิปแม่งดังอีก Let me get to number two ว้าว Let me get to number two อ่ะเพื่อนมึงเล่นเลยเดี๋ยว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 กูสำรวจก่อน ว้าว เฮ้ยเฮีย ข่าวด่วนฆาตกร หลบหนี เพื่อนมึงตั้งใจทำงานกับคนอื่นนะเพื่อน กูขอออกไปดูข้างนอกก่อนดิ โอ้ I can I have food number one อุ้ยออกข้างนอกได้ด้วยนะเฮียไม่ออกด้วย อ่ะเพื่อนหาย อ่ะ food number four ไอเอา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  <laughs> วัดวัดกูเล่นวัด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 เหมือนกูมาดูเพื่อนทำงาน ขอหนูตายได้ไหมอ้าวเฮียอะไรวะอันนี้อะไร กูมาทำอะไร เอาขยะไปทิ้งข้างนอกเอ้าเพื่อนกูมันไวจังวะ ไปด้วยดิเพื่อนนะไปด้วยกัน ทางนี้ปะเพื่อนมาด้วยกันดิ อีกคนนึงไปไหนอ่ะอุ้ยเฮียอะไรวะ คนนึงหาย เพื่อนมึงไปขี้อยู่เหรอ ครับฟูดนัมเบอร์อ้าวโหมึงทำงานขยันกว่ากูอีกอ้าวอีกคนนึงหายอ๋อเขาออกออกเกมเพราะมันมีคนเยอะย่างให้เขาเหรอไปเอาม็อบไปล้างกูไม่เจอผีเพราะกูเล่นสองคนนี่แหละมาช่วยกันล้างช่วยกันล้างหมดแล้วปะเก็บอาหารเลย
Give me food number three.
Number เจเอ้าแต่มึงให้แฮมเบอร์เกอร์เขาเนี่ยออกไปข้างนอกช่วยกูดูรถหน่อยได้ไหมอะไรวะไปดิอะไรวะกูมีเพื่อนปุ๊บกูเพื่อนมึงไม่กลัวหน่อยเหรอเฮ้ยมันมันไล่มันไล่ไล่เอามันเลยเดี๋ยวนึกว่าจะเข้ามาตีนจุ่มน้ำมัน <laughs> เหี้ยให้อาหารสะอาดเฮ้ย
The killer who escaped the maximum security prison is still on the loose. If you have any information, contact the police.
คอนแทคตำรวจนะครับถ้าแบบเจอพบเจอผู้ต้องสงสัยเฮ้ยอ๋อคืนที่สามแล้วยังยังกูยังไม่ค่อยเจออะไรเลยนะคิวแมงมุมในฟีเจอร์เฮียอะไรข้ามมาแล้วทำไมต่อกูมีเพื่อนปุ๊บกูแบบไม่ได้สัมผัสประสบการณ์รับ ลูกค้า
Let me get a food number two.
yeah food number two yeah มึงมึงทำงานลวกๆอย่างนี้ลูกค้าไม่ด่ามึงเหรอวะ I have chicken bro I have chicken อะไรวะ
Hey, I got an alert that a window was broken. Hopefully it was just a false alarm. If not, open the safe behind the employee of the month picture. The code is one two three four.
อะไรสักอย่างหนึ่งอยู่ในรูปรหัสหนึ่งสองสามสี่เฮียมันมีปืนไม่ใช่ใช่เหรอเอ้าเฮ้ยปืนจริงด้วยเอ้ยมึงอย่ายิงกูนะเว้ยฮะเอ้ยเพื่อนเฮ้ยเพื่อนมึงยิงมันมึงยิงมันมึงยิงมันว้าวเฮีย เพื่อน เหี้ยอะไรวะ เพื่อนมึงเข้าห้องวีเหรอเฮ้ย เพื่อนไอ้เหี้ยเพื่อนหาย เฮ้ย เพื่อน ไอ้เหี้ยเพื่อนกูตายแน่ เพื่อนว้าว เหี้ย พวกมึงเลยเพื่อนมึงเข้าไปทำไมวะ กูตายห่าเลยเข้ากูจะเล่นต่อต่อให้มันแบบจบๆอะเพราะว่ามันมีสอง part ใช่ไหมล่ะ เย็ดแค่อ่ามีคุณผู้หญิงมาด้วยอ่ะ เอาอีกคนเดี๋ยวเอาสามคนอีกแล้ว part สองนี่ก็คงง่ายเหมือนเดิมหรือมั้ง เล่นยังไงล่ะทีเนี้ย part ที่สอง คนส่งอาหาร ว้าวรอบนี้เป็น skin ตัวเราเองปกติก็เป็น skin ตัวเราเองหรือเปล่า What How to How to got the food
Breaking news. Several barrels of radioactive waste were stolen from the local power plant. These barrels are very dangerous, so please be on alert.
Shower pan head คืออะไรอ่ะ ไอ้คำศัพท์อันนั้นผมไม่รู้กลละอุบาย เพื่อนมึงออกหนีกูหมดเลยเหรอ เพื่อนอ้าวหวัดดี Yellow Man ทำไมชุดนายเท่จังอ่ะเพื่อน เยี่ย อื้อ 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 เฮ้ยฆ่าหนู ไอ้เหี้ยบาป อุ้ยเหี้ยอะไรวะ ขอโทษครับที่พูดคำหยาบ Put the box in basement. ที่อะไรอ่ะ Mutation อัลบั้มวง Slot Machine <laughs> ขอโทษครับพี่ที่ผมพูดคำหยาบนึกมากไปนะครับ ฮะ Good Fat Burger Fat Batman บายบายบายเพื่อนเพื่อนเพื่อน Infinite Life ไม่เอาไม่เอาไม่เติม วาย ตีน โอ้ย แล้วอันนี้อะไรอ่ะ มันเก็บในห้องเหรอ Extra Burger เฮีย เฮ้ยเฮ้ยให้เขาให้เขา ขอลงแชทเบเกอร์อันใหม่หน่อย กูว่ามันกลายเป็นซอมบี้มากินเราว่ะ
Witnesses say that they saw some kind of mutant with big eyes attack them from the woods.
Breaking news campfire attack
If you have any information, please call the police.
แคมป์ถูกโจมตีเป็นข่าวด่วนนะครับ The one called the Baker with the big eye coming มึงชูอะไรขึ้นมาเพื่อน ขอดูด้วยป่ะ Flashlight light stick กูต้องทำอะไรอ่ะ เฮ้ย ตามรอยเดินไป แม่งไฟฉายเหมือน The Mimic เลย ขี้กากเหมือนกันนะ ดูให้ผู้หญิงเดินนำ โอ้โห กูไปแล้วไอ้เหี้ย เขาบอกให้เรากลับที่ที่ร้านเนี่ย เราก็กลับสิครับ ไอ้ไอ้ม่วง ไอ้ม่วงหาย ไอ้ม่วงเย็น yellow pink หาย มันออกแล้วเหรอ ยังไม่ออก ไปไหนอะ Yellow นายไปไหนโอ้ตายเพื่อนกู เพื่อนกูตาย ไปไหนอะเพื่อน นายลงมาทำอะไร คือ กูไม่เข้าใจครับ ไอ้ซับอันเมื่อกี้กูอ่านไม่ทันนะเว้ย มึงรู้ป่ะ กูนึกว่าไอ้ pink กูตายแล้วนะ อย่า yellow yellow ไอ้เหี้ยไม่ใช่ rainbow rainbow take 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 เลย ขอมาดูแมวฉันให้หน่อย เดี๋ยวฉันจะกลับมา แมว ดูแมวเหรอ อ๋อ Mister Mister Pickle เฮ้ย มึงอย่าตีแมวเฮ้ยน้อง อย่าทำร้ายน้องแมวนะเว้ย ห้องนี้กูไม่กล้าเข้าคนเดียวเลยเออเฮ้ยเหี้ยอะไร เฮ้ยเพื่อนตาย อย่าเพื่อนกูโดนน้ำ น้ำ น้ำขี้พุ่งไปตาย พุ่งไปไอ้เหี้ย ดูก็รู้ว่าคนบ้านไหน โอ้โหอนาถจริงเพื่อนชมพูกูอุ้ย เฮ้ย แมว แมวหาย มันจับแมวไปแดก Lock the front door for the night อ่ะ เฮ้ย มึงเอาไง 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 เอ้ยเหี้ย เอ้ย เข้ามาได้ไงอ่ะ เอ้ยเหี้ย ไปแล้ว กูไม่อยู่แล้วไอ้เหี้ย ไม่อยู่แล้วไอ้สัตว์ กูไม่อยู่แล้ว กูไม่อยู่แล้ว กูต้องทำ ปิด เฮ้ย คืนนี้มัน เฮ้ย ไอ้นั่นจะหายไหมนะไอ้สัตว์ ใช่นะมันหายตัวไปนะ ตัวเหี้ยอะไรมันกลายเป็นกระดูกไปแล้ว มึงน่ากลัวตรงไหนเนี่ยที่ผมผม acting นะครับเนาะเมื่อกี้ผม acting คุณอย่าไปแบบเฮ้ย ไม่เข้าวะไอ้สัตว์ Escape เท้าบ้านลูมเวน ว้าว เห็นไหมเมื่อกี้ผม acting เห็นไหม เพื่อนไม่ลงมา อุ้ย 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 แม่งอุ้ย เฮ้ย หนู หนู หนูมันกัดกูมานี่ดิมึงมึงคิดว่ามึงเจ๋งเหรอ เออเพื่อนเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเพื่อน เดี๋ยวมึงตายเดี๋ยวกูไม่มีเพื่อนเล่น เอ็กฟีดเอ็กฟีดเพื่อนเพื่อนเพื่อน อะไรเนี่ย มันกลายเป็นเกมอะไรไปแล้วเนี่ย เอเลี่ยน เฮ้ย เอเลี่ยนจับกู <laughs> มันมันพูดอะไรไม่รู้ผมฟังไม่ออกเมื่อกี้ ไอ้เหี้ยมันเอเลี่ยนมันไล่ตีเพื่อนเลยเหี้ยมันโคตรฮาเกมกลายเป็นเกมอะไรแล้วไม่รู้อ่ะ กลายเป็นเกมเอเลี่ยนไปแล้วอ่ะ <laughs> ตอนแรกเป็นเกมผีไม่ใช่เหรอวะ เฮ้ย เฮ้ย ว้าว เมื่อกี้ acting นะครับเมื่อกี้ acting เพื่อนกูหายไปไหนวะ เฮ้ยเพื่อนกู เพื่อนกู ยุ่งกับมันแล้วกัน เพื่อนกูโดนเอเลี่ยนตี โอ้ อา กูกำลังจะตาย เฮ้ย เฮ้ยกูตายเพราะหนูโอ้ยมึงเลิกมากูจะตายแล้วกูจะตายแล้ว จะตายแล้วกูจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยเหี้ย เพื่อนยังอยู่อ่ะเนี่ย คี อย่าไล่กูนะ อย่าไล่กูนะ มัน Yes exit I I exit วู้ถ้ากูตายตรงนั้นนะไอ้เหี้ย กูจะแค้นมาก ชนะแล้ว จบแล้วเหี้ยเป็นไงครับ คลิปในในวันนี้สนุกไหม คงไม่สนุกแค่ <laughs> ถ้าไม่ใช่ว่ากูเจอเอเลี่ยนนะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วครับ ก็ช่วยกันดูนิดนึงครับ กูผมก็ไม่ค่อยจะได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมเหนื่อยนะครับ เหนื่อยมาก เหนื่อยกับการตัดต่อเนี่ย กับอัดคลิปเนี่ย part สองไม่มีใครเล่นแน่นอนนะ หรือเปล่า <laughs> เอาแล้วก็คลิปนี้ก็จบแล้วครับนะ เจอกันคลิปหน้าครับ
เออพวกไม่งานดูแลวกดติดตามมันด้วยวะแล้วมึงจะให้กูไปอยู่หน้าบ้านมึงคืนนี้